โอเคนะคะ ตอนนี้นะ ที่ Elephant Retirement Park กำลังจะพานักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศนะคะสามคนสามท่านนะคะ ไปสัมผัสน้องช้างใกล้ๆเลย ป้อนนะป้อนอาหารป้อนผลไม้นะคะ อย่างใกล้ชิดเลยนะคะ ลงไปข้างล่างได้นะ แต่ครูดาไม่ไปแล้วค่ะ อยู่ข้างบน พอดีมาหาน้องชายค่ะ น้องชายเขาทำงานกับ Elephant Retirement ตรงนี้ค่ะนะน้องอดุลน้องอดุลนะคะ รู้จักกันแล้วก็ตามมาเยี่ยมกันเนาะเขาอยู่ที่ศูนย์ศูนย์ช้างอย่างเงี้ยตั้งแต่ที่เชียงใหม่แม่สาแล้วก็ไปภูเก็ตนะอ่าไปอ่าเจอโควิดนะคะเจอโควิดที่เชียงใหม่ย้ายไปภูเก็ตตอนนี้ขึ้นมาที่ นะคะ The Elephant Retirement Park ที่แม่ริมนะคะ อยู่ทางไปอาออกจากอำเภอแม่ริมจากเชียงใหม่มาผ่านแม่ริม แล้วก็มาถึงบ้าน บ้านสลวงนอกนะก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาตาม จี พี เอส บอกนะคะ บ้านสลวงนอกเข้ามาก็จะมาถึงนะคะ Elephant Retirement Park and Camp ที่นี่นะคะ มีน้องช้างหลายเชือกมากกว่านี้นะคะ แต่ณตอนนี้น้องมาอยู่ที่จุดแสดงจุดโชว์จุดให้เยี่ยมชมสัมผัสได้ที่นี่สามสามเชือกสามตัวนะคะเห็นไหมนะก็จะมีไกด์นะคะ